อีกหนึ่งแคคตัสที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือไข่มังกรแคคตัสค่ะ วันนี้นกมีแบบที่กราฟบนตอเสมามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ซื้อมาสองลูกนะคะ สองต้น แล้วก็แบ่งกราฟหนึ่งต้นนะคะ ก็ได้เพิ่มมาอีกเป็นสี่ต้นค่ะ ไข่มังกรแคคตัสหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Tephrocactus Geometricus นะคะ ถ้านกออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอเสมาก็ถือว่าเป็นตอที่ใช้ได้ดีกับการกราฟไข่มังกรนะคะ ส่งเร็วนะคะ หน่อมาเร็ว เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ ที่มาของชื่อของเขานะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ก็คือรูปร่างเหมือนกับไข่มังกรที่เราเห็นในหนังนะคะ ในซีรีส์นะคะ หรืออีกชื่อนึงจะเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์ก็ได้นะคะ มีทั้งแบบหนามยาวแล้วก็หนามสั้นค่ะ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ มีความหลากหลายของหนามยาวสั้นเนี่ยก็เป็นปกตินะคะ แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ที่ไม่มีหนามนะคะ ก็คือไร้หนามนั่นเอง จัดเป็นแคคตัสที่มีราคาสูงนะคะ ถ้าเด็ดสดลูกขนาดนี้เขาก็จะขายกันที่ สี่ร้อย กว่าบาทขึ้นไปค่ะ ถ้าเราเลี้ยงด้วยรากของเขาเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่ค่อนข้างที่จะโตช้าๆมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรสำหรับนกนะคะ นกก็จะกราฟให้ได้ขนาดแล้วค่อยตัดลงเพื่อที่จะชำรากออกมาค่ะ ใครที่งบน้อยก็ลองใช้วิธีแบบนกก็ได้นะคะ ลองหามาผ่ามากราฟ สำหรับต้นพวกนี้นะคะ สี่ต้นเนี่ยเป็นหัวเดียวกันก็คือเป็นไข่ใบเดียวกันที่นกนำมาหั่นแล้วก็กราฟค่ะ ก็หั่นได้สี่ชิ้นนะคะ ก็ได้เพิ่มมาเป็นสี่ต้นค่ะ สีดอกของไข่มังกรออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เหลือบเหลือบเหลืองก็มีค่ะ แต่ก็ไม่ใช่แคคตัสสายดอกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะโตช้ากว่าดอกจะมาก็ใช้เวลานานค่ะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงก็นิยมดูทรงดูลำต้นมากกว่านะคะ เห็นหนามเล็กๆสั้นๆ อันนั้นสามารถตำมือได้นะคะ การเลี้ยงดูแลนะคะสำหรับเรื่องแดด เขามีผิวที่เกลี้ยงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะกรองแสงนะคะ ให้ได้รับแสงแดด ยาวๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันผิวก็จะสวยนะคะ ถ้าออกแดดจัดไปผิวของเขาก็จะกร้านนะคะ ก็จะไม่สวยนะคะ ถ้าอยากเลี้ยงผิวสวยๆ ก็ต้องกรองสแลนค่ะ การเติบโตนะคะ ก็จะเติบโตเป็นป้องเป็นข้อต่อๆกัน เหมือนกับใบเสมา เหมือนกับหนามกระดาษค่ะ สี่ต้นนี้นกกราฟมาได้หกเดือนแล้วนะคะ จริงๆก็ ขนาดนี้ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วค่ะ แต่ว่าของนกยังมีไม่เยอะนะคะ ก็ยังจะต้องเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อไป ใครที่ชอบแคคตัสที่มีความสวยแปลกนะคะ เติบโตเป็นป้องๆ ก็เลือกหาเลือกซื้อมาสะสมได้ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่แบบเด็ดสดนะคะ แล้วก็มีรากแล้ว ถ้ามีรากแล้วก็จะแพงกว่าแบบเด็ดสดอีกนิดนึงนะคะ สำหรับตอเสมานะคะ ก็เป็นตอที่ คุณหน้าคุณตาบางบ้านก็อาจจะมีปลูกอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครมีเนี่ยก็หาไข่มังกรมาลองกราฟดูก็ได้นะคะ ส่วนตัวนกคิดว่ากราฟติดง่ายไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าตอเสมาเขาจะมีท่อน้ำเลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีไข่มังกรที่บ้านนะคะ ก็สามารถมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ในการปลูก ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ